วันนี้นะครับมาพบกับ E สามร้อย Coupe นะครับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองสามแปด กับแรงม้าที่เหนือกว่านะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า รุ่นปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่นะตอนนี้นะครับมีแรงม้าเป็นแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ต่างกันถึง หกสิบ แรงม้าเลยครับ วันนี้จัดเต็มนะครับ สอง สี สองสไตล์ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับมาพบกับคันแรกเลยนะครับ E สามร้อย Coupe AMG นะครับมาในรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองสามแปด นะครับรุ่นนี้เปลี่ยนโฉมมาในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า E สามร้อย Coupe จุดเด่นเขาคือเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เทอร์โบคู่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดสี่ วินาทีนะครับกับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่บอกมานี่นะครับไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ารุ่นป้ายแดงที่จำหน่ายอยู่นี้เป็น E สองร้อย Coupe เนี่ยแรงม้าเนี่ยต่างกันถึง หกสิบ แรงม้าด้วยกันเลยนะครับใครที่ชอบสมรรถนะที่เหนือกว่าต้องมองหารุ่นนี้รุ่นเดียวคันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะครับเป็นรุ่น AMG ตัวท็อปคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าทรง จี ที มีการตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนล้อแม็กมาด้วยครับเป็นลาย Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นภายในของคันนี้ต้องบอกเลยครับว่าสวยงามนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำกับแดงสลับกันนะครับพร้อม Memory Package หน้าจอเขาเป็นหน้าจอ Wide Screen ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังไฟ Ambient Light ภายในสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Burmester นะครับผมคันนี้ และยังมีฝาท้ายที่เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า และยังมาพร้อมกับตัวหลังคาแก้ว ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกับตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด Warranty ยังมีถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยนะครับ มาต่อกันอีกคันนึงนะครับกับ E สามร้อย Coupe รุ่น เอ เอ็ม จี เหมือนกันนะครับกับตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เทอร์โบเหมือนกับคันที่แล้วเลยนะครับแต่คันนี้มาพร้อมกับตัวสีรถที่เป็นสี Selenite Grey สีเทาพิเศษนะครับดูมีความสวยงามมากๆใครที่ชื่นชอบรถเดิมๆจากโรงงานต้องคันนี้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้มาเดิมๆไม่มีการตกแต่งสิ่งใดๆเพิ่มเติมนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นระบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับกันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ Keyless Go หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลของรถ สอง คันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับภายในของคันนี้นะครับมาพร้อมเบาะ Two Tone นะครับเป็นสีดำแดงพร้อม Memory Package นะครับหน้าจอ Wide Screen สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกันและตัวกล้องถอยหลังนะครับและ Navigation ภายในของคันนี้นะครับปรับสามารถปรับ Ambient Light ได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับและยังมีตัว Touchpad ที่สามารถ control ตัวหน้าจอ Wide Screen ได้ด้วยนะครับตัวรถนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับยังมี warranty ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลและราคาที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ในงบประมาณที่เท่ากันนะครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยถ้าซื้อรถป้ายแดงเนี่ยจะได้ประมาณ C Coupe ในงบประมาณเท่ากันนะครับจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราได้ขยับเป็นตัว E Coupe ที่กว้างกว่าสปอร์ตกว่าใหญ่กว่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ